สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับคุยให้จบข่าวกับผมอดินันท์เหมือนอย่างครับเรื่องของสถานการณ์โควิดในวันนี้นะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ตัวเลขสูงขึ้นอย่างน่าตกใจและขณะเดียวกันก็มีข่าวน่าตกใจมากๆคือบางโรงพยาบาลเขาประกาศแล้วฮะว่าระบบเครื่องช่วยหายใจท่อช่วยหายใจ มันจำกัดครับเขาต้องเลือกแล้วนะฮะถึงวันนี้แล้วฮะประเทศไทยที่คุณหมอบอกแล้วว่าต้องเลือกแล้วว่าใครจะได้ใช้ใครที่จะไปต่อไม่ได้เราถึงจุดนี้แล้วนะครับขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือกรณีชุดตรวจโควิดที่หลายคนบอกว่าไปตรวจแบบ เอ ที เค ปุ๊บบวกเสร็จไปต่อไม่ได้ฮะ ปรากฏว่าต้องไปหาที่สวอปยืนยันอีกครั้งหนึ่งถึงจะเข้าสู่ระบบได้ตกลงมันจะแก้ปัญหาได้หรือไม่ค่ำคืนนี้จะคุยกันเรื่องนี้นะครับเริ่มต้นไปดูตัวเลขข้อมูลจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดนะครับวันนี้ผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ราย สูงมากๆนะครับแล้วก็คนที่หายป่วยเพิ่ม เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย ทำให้ตอนนี้ผู้ที่รักษาตัวอยู่ในระบบ หนึ่งแสนสี่หมื่น แล้วฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ รายแบ่งเป็นรักษาอยู่ในโรงพยาบาล แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปด รายและโรงพยาบาลสนาม หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ราย จำนวนคนที่รักษาตัวอยู่เป็นผู้มีอาการหนักเฉียด สี่พัน แล้วฮะ สามพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ รายและใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ เก้าร้อย รายพอดีเลย กรณีผู้เสียชีวิตวันนี้เป็นเลขสามหลักคือ หนึ่งร้อยสิบสี่ รายนะครับเป็นเพศชาย หกสิบเอ็ด เพศหญิง หกสิบสาม รายอายุตั้งแต่ สิบสี่ ถึง เก้าสิบห้า นะครับแล้วก็กรณีเรื่องของการฉีดวัคซีนครับคุณผู้ชมครับวันนี้มียอดการฉีดวัคซีนเข้ามา สามแสน กว่าโดสนะครับ สามแสนสี่พันสองร้อยสี่สิบสาม โดสแบ่งเป็นกรณีเข็มที่หนึ่ง สองแสนหกหมื่น แล้วก็เข็มที่สอง สามแสนเจ็ดหมื่น ขออภัยฮะ สามหมื่นเจ็ดหมื่น ยอดฉีดรวมตอนนี้อยู่ที่ สิบห้าล้านสามแสน โดสนะครับขณะที่การนับถอยหลังเปิดประเทศเหลืออีก เก้าสิบเจ็ด วันถ้าเรานับวันตั้งต้นก็คือวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ขณะที่เรื่องใหญ่ที่ผมตั้งประเด็นเอาไว้ครับคุณผู้ชมฮะกรณีเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่เราบอกว่าระบบปัจจุบันเนี่ยมันตึงเต็มที่และมันจะถึงขีดสุดแล้วเนี่ยภาพสะท้อนอย่างหนึ่งฮะคือกรณีของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ปทุมธานีมีเอกสารเนี่ย ปรากฏให้เห็นตั้งแต่เมื่อคืนนี้ฮะแล้ววันนี้คุณหมอก็แถลงอธิบายเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง รองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดมผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติวันนี้ช่วงบ่ายๆ คุณหมอออกมาแถลงฮะกรณีเรื่องของเอกสารที่ชื่อว่า ออกประกาศหลักเกณฑ์การพิจารณาไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ สำหรับผู้ที่ป่วยไวรัสโควิด ประเด็นหลักก็คือว่าเราถึงจุดที่ต้องเลือกแล้วฮะว่าใครจะได้ใส่เครื่องช่วยหายใจต่อใครจะไม่ได้ใส่นะครับคุณหมอบอกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดปัจจุบันล้นเกินทรัพยากรโรงพยาบาลแล้วห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยมีจำกัดมากๆและไม่ใช่แค่เฉพาะธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่อื่นก็เป็นแบบเดียวกัน คุณหมอบอกว่าถ้ามีคนป่วยรอเข้าโรงพยาบาล ยี่สิบ คนเรามีเตียง ไอ ซี ยู อยู่ แปด เราไม่มีทางที่จะไม่ตัดสินใจอะไรเลยฮะยังไงมันต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเป็นที่มาของประกาศฉบับนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ระเบียบตัวนี้มันมีกับโรคอื่นๆอยู่แล้วฮะว่าถึงจุดหนึ่งคุณหมอตัดสินใจจะถอดเครื่องช่วยหายใจได้แต่กรณีโควิดเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือมันเต็มจริงๆ ฟังคุณหมออธิบายเรื่องนี้นะครับ
ในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของทรัพยากรภายในโรงพยาบาลโดยเฉพาะห้อง ไอ ซี ยู นะครับมีความจำกัดอย่างมากนะฮะแล้วก็เราไม่สามารถที่จะรับผู้ป่วยได้ถ้าเกิดห้อง ไอ ซี ยู นั้นเนี่ยยังคงมีผู้ป่วยนอนอยู่นะครับทุกท่าน ถ้าอยู่ที่หน้าห้องฉุกเฉินเนี่ยนะครับถ้าเป็นโรงพยาบาลที่ ต้องรับผู้ป่วยที่เป็นสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะโรงพยาบาลจังหวัดอย่างที่เคยมีข่าวนะทุกท่านจะเห็นว่าจะมีผู้ป่วยที่เป็นเตียงนอนเนี่ยนอนอยู่หน้าโรงพยาบาลสิบเตียงยี่สิบเตียง หรือว่าสามสิบเตียงเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ทำให้ทางการแพทย์เองหรือว่าทางโรงพยาบาลเอง มีความยากลำบากนะฮะในการจัดการเรื่องของผู้ป่วยที่มีความต้องการการดูแลรักษาอย่างมากนะครับวันนี้เราก็จะเห็นว่าตรงนี้ ก็จะเป็นทั้งในเรื่องของวิกฤตของทางการแพทย์นะครับแต่ถ้าเราบริหารจัดการตรงนี้ได้นะครับเราก็จะพอช่วยในชีวิตนะครับผู้ที่ยังต้องการเตียงนะครับหรือว่าผู้ที่ สามารถที่จะดูแลรักษาต่อไปได้
อ่ะนี่นะฮะคุณผู้ชมฮะคือคุณหมอบอกว่าไม่ได้ปฏิเสธรักษาคนไข้นะครับแต่ไม่ใช่คนไข้ทุกคนจะได้เครื่องช่วยหายใจฮะคุณหมอยังยืนยืนยันว่าคนไข้เนี่ยมีสิทธิ์จะได้รับการดูแลบางอย่างจากโรงพยาบาลจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตคือมีศักดิ์ศรีการได้รับดูแลตามมนุษยธรรมและตามกฎหมายเนี่ยอันนี้ยังดูแลอยู่แต่กรณีของเครื่องช่วยหายใจต้องยอมรับจริงๆ ก็มีบางท่านถามว่าก็ทุ่มเงินลงไปสิซื้อเครื่องไม้เครื่องมือมาเพิ่มสิคุณหมอบอกว่า ปัญหาอีกอย่างคือเรื่องของบุคลากรฮะ คือเตียงอุปกรณ์มันพอซื้อได้แต่บุคลากรมีจำนวนจำกัดและกรณีพยาบาลหนึ่งคนคุณหมอบอกว่าสามารถดูแลผู้ป่วย ไอ ซี ยู ได้เนี่ยจะต้องฝึกมาเป็นพิเศษฝึกมาอย่างน้อย สองถึงสาม ปีถึงจะสามารถมาดูแลผู้ป่วย ไอ ซี ยู ได้ซึ่งตรงนี้มันทดแทนกันไม่ได้ฮะ ทีนี้ตัวเอกสารที่มีการเผยแพร่กันมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนี่ย มันจะมีหลักเกณฑ์บางอย่างครับคุณผู้ชมครับที่คุณหมอจะต้องตัดสินใจว่าถ้าเข้าหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะ ทางโรงพยาบาลเขาขออนุญาตถอดเครื่องช่วยหายใจฮะ และอาจจะต้องย้ายตรงนี้ไปใส่ให้กับคนอื่นแทน ซึ่งหลักเกณฑ์มันจะมีอยู่บางข้อนะครับเดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะเช่นหลักเกณฑ์เขาจะมีอยู่สองแบบคือหนึ่งคุยกับผู้ป่วยไว้ล่วงหน้ากับสองไม่ได้คุยแต่คุณหมอขออนุญาตตัดสินใจโดยเฉพาะกรณีที่สองนี่ฮะ มันจะมีหลักเกณฑ์อยู่ว่า อายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปี และมีอาการซึ่งมันจะมีเรียงลำดับนะครับเช่นโรคกล้ามเนื้อหัวใจตายโรคหลอดเลือดสมองโรคปอดเรื้อรัง โรคแผลในกระเพาะอาหารโรคความดันโลหิตสูงคือเขาบอกว่ามันจะมีเกณฑ์จะต้องเข้าอย่างน้อยสองจากสี่ข้อ แล้วบางข้อมันจะมีเรื่องของการให้คะแนนถ้าคะแนนรวมกันแล้วได้มากกว่าสี่ คุณหมอขออนุญาตตัดสินใจนะครับที่จะต้องย้ายเครื่องช่วยหายใจจากคนหนึ่งไปช่วยอีกคนหนึ่งเพื่อต่อชีวิตเขาให้ได้ก็บางคนคือถ้ายอมรับตามความจริงก็คือว่าเขาอยู่ในโอกาสสุดท้ายแล้วโอกาสที่จะฟื้นตัวไม่มีฮะคุณหมอบอกว่าเพราะฉะนั้นคุณหมอต้องตัดสินใจจริงๆไม่สามารถจะให้เครื่องช่วยหายใจกับทุกคนได้แล้วนะครับนี่คือสถานการณ์ของประเทศไทยณปัจจุบันนะครับ คุณผู้ชมครับจากข้อมูลที่เรารายงานไปตอนต้นฮะตอนนี้มีคนติดเชื้อมากขึ้นมากขึ้นหลายคนก็กังวลนะครับอยากจะตรวจบ้างว่าเอ๊ะฉันเนี่ยติดแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าเห็นคนนู้นคนนี้ซึ่งอยู่รอบข้างไม่ห่างเราแล้วเนี่ยตอนนี้เขาก็ติดทีนี้ถ้าไปซื้อชุดตรวจที่เรียกว่า เอ ที เค มาตรวจเองและถ้าตรวจแล้วเป็นบวกจะทำยังไงต่อฮะหลายคนก็ยังไม่มั่นใจแล้วก็ยังสงสัยอยู่ว่าถ้าต่อไปเนี่ยต่างคนต่างตรวจได้เองแล้วแล้วพบว่าเป็นบวกหรือว่าติดเชื้อเนี่ยระบบจะสามารถรองรับทุกคนที่ตรวจและเป็นบวกได้ทั้งหมดหรือไม่นะครับค่ำคืนนี้เราจะคุยกับนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติที่ปรึกษาระดับกระทรวงและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะครับสวัสดีครับคุณหมอรุ่งเรืองครับ
สวัสดีครับคุณเบิร์ตและพี่น้องประชาชนที่ชมทาง เวิร์คพอยท์ อยู่ขณะนี้นะครับ
ครับ ครับคุณหมอครับคนเห็นข้อมูลเมื่อช่วงเช้านะครับว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พัน มีผู้เสียชีวิตหลักร้อยแล้วก็เห็นข่าวเช่นว่าโรงพยาบาลบางแห่งเช่นที่ธรรมศาสตร์เขาบอกว่าท่อช่วยหายใจต้องเลือกคนแล้วแหละ สถานการณ์แบบนี้มันจะเป็นไปอีกนานไหมครับคุณหมอครับ
ครับตัวเลขที่เราเห็นจำนวน หนึ่งหมื่น กว่ารายต่อวันนะครับ ต้องบอกว่าขณะนี้สถานการณ์เป็นช่วงขาขึ้นนะครับยังคงอยู่ขาขึ้นอยู่แต่คงขึ้นแบบชะลอตัวหลังจากที่เริ่มมีมาตรการต่างๆออกไปไม่ว่าจะเป็นการให้ทำงานที่บ้านหรือมาตรการต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนนะครับต้องเรียนว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อณขณะนี้เนี่ยคงสะท้อนนะครับสะท้อนถึงสถานการณ์การระบาดและถ้าเกิดเรามองไปข้างหน้าเนี่ยยังเชื่อว่านะครับสถานการณ์ยังจะอยู่ในระดับนี้เนี่ยอีกเวลาหนึ่ง
ครับ ครับ
คือจนถ้าเกิดมาตรการเราทำไม่ได้ดีพอนะครับในช่วงสิงหาคมเนี่ยจำนวนตัวเลขเนี่ยอาจจะขึ้นไปมากกว่านี้อาจจะเป็นถึง สองหมื่น สามหมื่น รายต่อวันแต่ถ้าเกิดมาตรการเราทำได้ดีพอเนี่ยเราจะทำให้
ครับ
ระฆังคว่ำนะครับหมายถึงตัวเลขที่กำลังทะยานขึ้นเนี่ยสามารถกดลงไปได้ แต่ปัญหาที่สำคัญนะครับณขณะนี้คือจำนวนผู้ป่วยวิกฤตนะครับคือผู้ป่วยที่มีอาการหนักหรือผู้ป่วยสีแดงเนี่ยเราอยู่ในระบบเนี่ยมากกว่า สามพัน รายนะครับต่อต่อวันที่คงค้างอยู่นะครับในขณะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยพี่น้องประชาชนคงเห็นว่าจำนวนเพิ่มขึ้นมากณขณะนี้ต้องยอมรับว่าด้วยระบบสาธารณสุขที่รองรับเนี่ยมันเกือบจะเต็มละ
ครับ
ดังนั้นสิ่งสำคัญณขณะนี้นะครับคือการลดจำนวน ผู้ที่มีอาการหนัก นะครับ แล้วก็จำนวนที่ซึ่งจะส่งผลถึงการลดจำนวนผู้เสียชีวิตนะครับ
ครับ
สิ่งสำคัญคือตอนนี้มาตรการที่เราดำเนินการไม่ว่าการเร่งให้วัคซีนในกลุ่มอายุมากกว่า หกสิบ ปี เจ็ด กลุ่มโรคแล้วก็หญิงตั้งครรภ์นะครับ ตรงนี้จะมีความสำคัญมาก มันเหมือนกับแข่งเวลานะครับ เวลาเราเข้าไปให้วัคซีนในคนกลุ่มเสี่ยง เพราะว่าคนที่เสียชีวิตหรือป่วยหนักส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดเลย ก็คือคนที่อายุมากกว่า หกสิบ ปี คนที่มีโรคประจำตัว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่ต้องทำในกลุ่มนี้สองอย่างคือ นอกจากการให้วัคซีนอย่างเร่งด่วน ซึ่งจะทำให้สถานการณ์ของผู้ป่วยหนักเนี่ยจะลดลงในอีก สิบสี่ วันข้างหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเลยหรือทำไม่ได้ตามเป้าหมาย ตัวเลขนี้ก็จะทะยานขึ้น ซึ่งจะเห็นว่าทุกหน่วยงานตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขหรือทุกหน่วยงานเนี่ยเราเร่งให้วัคซีนในกลุ่มนี้พร้อมนะครับ พร้อมที่เราลงชุมชน นะครับ พี่น้องประชาชนคงได้ยินว่าตอนนี้เราส่งทีมเชิงรุกนะครับ ที่เข้าไปเนี่ยดูแลผู้ป่วยที่มีอาการหนัก เพื่อที่จะได้พาออกมารักษาพยาบาล อันนี้คงเป็นอย่างแรกเลยที่ต้องเร่งทำสิ่งที่สองเนี่ยถ้าเราพบผู้ป่วยที่มีอาการ
ครับ
เกือบจะหนัก หมายถึงว่าก่อนที่จะมีอาการหนัก อันนี้สำคัญมากเพื่อชะลอตัวไม่ให้เขาเสียชีวิต หรือไม่มีอาการหนักจนกระทั่งรักษาไม่ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะรีบพาผู้ป่วยออก ทีมเชิงรุกที่เข้าไปเนี่ยจะเน้นเรื่องการฉีดวัคซีน เน้นเรื่องการตรวจคัดกรองนะฮะ การตรวจคัดกรองวันนี้เนี่ยเราเริ่มใช้ชุดตรวจ ซึ่งเดี๋ยวหมอจะอธิบายในตอนในในลำดับถัดไปนะครับ
ครับ
ว่ามีความสำคัญอย่างไรนะครับ แต่สถานการณ์ณขณะนี้เนี่ย มาตรการหลักๆที่ทำแล้วเนี่ย น่าเชื่อว่าจะทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อ ไม่ทะยานขึ้นนะครับ หมายถึงว่าจะเพิ่มอย่างชะลอตัวและในที่สุดเนี่ยจะเริ่มคงตัวและก็ลดลงนะครับ ภาพทั้งหมดเนี่ยถ้าทำได้ตามลักษณะที่มาตรการต่างๆที่ทำออกมาทั้งหมดนะครับ ต้องเรียนว่าท่านนึกย้อนกลับไปก็คือความเข้มข้นเหมือนเมษายนเมื่อปีที่แล้ว ความเข้มข้นต้องทำให้ได้ระดับนั้นนะครับ จึงจะลงมาตัวเลขเนี่ยลงมาได้ นะครับ และนอกจากนี้ก็คือที่เน้นไปแล้วว่าการฉีดวัคซีนในกลุ่มเสี่ยงทั้งหมด ณ ขณะนี้นะครับ ต้องเร่งฉีดกลุ่มเสี่ยง นะครับ
ครับ
เรามีกลุ่มเสี่ยงเนี่ย ในกรุงเทพมหานครยกตัวอย่างนะครับ จะมีอยู่ประมาณเกือบสามล้านคน ดังนั้นต้องเร่งในกลุ่มนี้เต็มที่ก่อนนะครับ
อืม ครับ
ขณะเดียวกันต้องเรียนนะครับว่าสิ่งที่จะเป็นความสำเร็จเนี่ย ณ ขณะนี้คือมาตรการที่ทุกฝ่ายนะครับ พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน อันนี้คงต้อง ใช้คำว่าเราสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวนะครับ และทำอย่างเต็มที่ ณ จุดนี้เป็นจุดที่เรียกว่า หัวต่อที่สำคัญนะครับ เป็นรอยต่อของเส้นวิกฤตที่สำคัญแล้วนะครับ
ครับ อืม คือเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่จำเป็นคือทุกครั้งที่ท่านออกจากบ้าน ถ้าว่าตามตรงนาทีนี้คือเสี่ยงนะฮะคุณหมอฮะ
เสี่ยงครับจริงๆก็คือต้องมองมาตรการเมื่อตอนเมษาปีที่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
ก็ต้องทำให้เข้มข้นได้อย่างน้อยเท่านั้นนะครับ เท่าระดับเมื่อปีที่แล้วต้องบอกว่าที่เราเน้นกันอยู่บ้านนะครับ การที่ปฏิบัติตนในบ้านถึงอยู่บ้านก็ตามเนี่ยการจะทานอาหารร่วมกันคงต้องแยกเว้นระยะห่างนะครับเพราะว่าช่วงสำคัญของการติดเนี่ยคือติดในช่วงพูดคุยกันและรับประทานอาหารเพราะว่าต้องถอดหน้ากากออกขณะเดียวกันเนี่ยณขณะนี้เนี่ยถามว่าเตียงคงเป็นคำถามเลยที่เราเห็นว่าเตียงเนี่ย
ครับ อืม
ค่อนข้างที่จะแน่นมากๆนะครับจากเดิมเนี่ย
ครับ
ที่เรามีเตียงสีเขียวหมายถึงว่าดูแลผู้ที่ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ
คือโรงพยาบาลสนามแบบที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะฮะครับครับ
และผู้ที่มีอาการ ใช่ครับแล้วก็ถึงระดับที่เรียกว่าผู้มีอาการบ้าง นะครับณขณะนี้เนี่ยคงจะต้องบริหารจัดการที่เราเรียกว่า Home Isolation หรือ Community Isolation หมายถึงผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
จะต้องดูแลที่บ้าน ขณะเดียวกันเนี่ยถึงแม้ดูแลที่บ้านเราคงไม่ใช่ปล่อยไว้ที่บ้านอย่างเดียวนะครับ ทีมทีมเชิงรุกต่างๆหรือระบบต่างๆเนี่ยจะเดินหน้าไปในทิศทางที่จะต้องเข้าไปดูแลเข้าไปให้ยาด้วยนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยต้องมีการตรวจจับหมายถึงว่า ตรวจเฝ้าระวังหรือติดตามตลอดเวลานะครับขณะนี้ทีมที่ลงชุมชนเนี่ยมากกว่าสองร้อยทีมที่เข้าไปในพื้นที่ที่เปราะบางและพื้นที่ที่มีปัญหาจริงๆนะครับถ้าเป็นผู้ป่วยกลุ่มที่อยู่บ้านหรืออยู่ชุมชนถ้ามีอาการหนักซึ่งบอกว่าในในหนึ่งร้อยคนเนี่ยประมาณ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะมีอาการหนักขึ้นดังนั้นกลุ่มนี้เนี่ย จะต้องเร่งเข้าสู่ระบบรักษาพยาบาลต้องเรียนว่าถ้ามองสภาพเตียงณขณะนี้นะครับกลุ่มเตียงสีแดงกับกลุ่มเตียงสีเหลืองเข้มเนี่ยถือว่า ครอบคลุมไปมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละหมายถึงว่าอัตราครองเตียงเนี่ยสูงมากๆนะครับ
อ่าคือคือมันจะหมดแล้วล่ะฮะ
นะครับ
ใช่ไหมฮะคุณหมอฮะ
มันจะหมดแล้วครับมันมันเรียกว่าถึงที่สุดละณขณะนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือตรงพื้นที่ที่เป็นผู้ป่วยสีเขียว
ครับ ครับ
นะครับผู้ป่วยสีเขียวหรือสีเหลืองอ่อนเนี่ยคงต้องใช้ระบบการดูแลที่บ้านเพื่อขยายโอกาสให้ผู้ที่จะมีอาการ
อืม
หนักนะฮะหรือก่อนที่จะมีอาการหนักเนี่ยได้เข้าสู่การรักษาได้รวดเร็วทิศทางจะเป็นในทิศทางนี้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการเดินหน้ามาตรการต่างๆเนี่ยต้องทำด้วยพลังความร่วมมือที่สำคัญของทุกภาคส่วนและทำอย่างเต็มที่นะครับก็บอกว่าเจ้าหน้าที่คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยเราทำงานหนัก
ครับ ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ความร่วมมือของภาคส่วนทุกภาคส่วนแล้ว พลังต่างๆที่เรามาทำร่วมกันณขณะนี้เนี่ยแล้วไปในทิศทางที่กำหนดที่หมอได้เล่าให้ฟังเนี่ยมันจะพาเราพ้นวิกฤตในจุดนี้ออกมาได้ครับ
ครับ คุณหมอครับทีนี้มันมีประเด็นเรื่องกรณีชุดตรวจ เอ ที เค Antigen Test Kit เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มสามารถจะซื้อไปตรวจเองได้ ถ้าไปซื้อถูกที่นะฮะ ซื้อร้านขายยาอะไรแบบนี้
ครับ
มันก็เลยมีข่าวบอกว่าบางคนตรวจแล้วเป็นบวกครับคุณหมอ แล้วเขาไปต่อไม่ได้
ครับ
เพราะระบบเหมือนกับว่าถ้าตรวจ
ต้องต้อง
เอทีเคแล้วไม่ระบบไม่รับเนี่ยฮะ
ครับ
ตกลงอันนี้ยังไงดีครับคุณหมอครับ
ต้องต้องอธิบายถึง ตั้งแต่ต้นก่อนนะครับชุดเอทีเคเนี่ยเป็นชุดที่มีประโยชน์นะครับแต่ควรใช้นะฮะต้องบอกว่าในกลุ่มคนที่มีความเสี่ยง
ครับเชิญครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเรามีความเสี่ยงนะฮะไม่ว่าคุณหมอหรือคุณเบิร์ตเนี่ยมีความเสี่ยงเช่นเราไปสัมผัสกับผู้ที่เป็นโควิดอย่างใกล้ชิดนะครับหรือคนในครอบครัวเราเป็นอันนี้จำเป็นถือว่ามีประโยชน์ที่จะตรวจแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีอาการนะครับ ณวันนี้ต้องบอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อที่ขึ้นสูงมากขณะนี้เนี่ยไม่ว่าการมาตรการต่างๆที่เราลงไปเนี่ยการเข้าถึงการตรวจวิธีมาตรฐานคือ พี ซี อาร์ เนี่ย อาจจะไม่เพียงพอนะครับแล้วก็รองรับไม่ได้นะครับดังนั้นกลุ่มที่จะตรวจก็คือกลุ่มที่คนที่มีอาการหรือคนที่สัมผัสใกล้ชิด
ครับ
ชุดตรวจปัจจุบันเนี่ยเราลงไปสองรูปแบบนะครับแบบนึงก็คือทีมเชิงรุกแล้วก็ลงไปตามสถานพยาบาลต่างๆพี่น้องประชาชนกลุ่มที่มีความเสี่ยงเนี่ยเข้ามาตรวจได้นะครับหรือแม้กระทั่งระดับเรียกว่าคลินิกชุมชนอบอุ่นโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลที่เป็นหน่วยปฐมภูมิที่ใกล้ผู้ป่วยที่สุดใกล้พี่น้องประชาชนที่สุดนะครับในกรุงเทพก็จะเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขและกลุ่มนึงก็คือที่นอกจากตรวจในโรงพยาบาลก็จะเป็นกลุ่มเชิงรุกที่ลงไปในทีมปฏิบัติการเชิงรุกนะครับเข้าชุมชนในส่วนที่พี่น้องประชาชนถามว่าการไปซื้อชุดตรวจมาตรวจเองเนี่ยมีประโยชน์นะครับแต่ต้องเป็นกลุ่มเสี่ยงที่หมอบอกแล้วจริงๆขณะเดียวกันเนี่ยต้องศึกษาวิธีตรวจซึ่งมีคำอธิบายอยู่นะครับสามารถซื้อมาได้แต่ขอให้ซื้อร้านขายยาเป็นหลักนะครับในออนไลน์เนี่ยต้องต้องเลือกให้ดีเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นชุดที่ไม่ได้มาตรฐาน
ครับ อืม ครับ อืม
ทีนี้คำถามถัดมาคือพอตรวจเจอ positive แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับถ้ากลุ่มที่มีอาการเนี่ยไม่มีปัญหาครับระบบจะพาท่านเข้าสู่ไม่ว่าจะเป็นเรียกว่าระบบดูแล Community Isolation หรือว่า Home Isolation อันนี้ท่านติดต่อมาที่หนึ่งสามสามศูนย์นะครับเบอร์นี้
ครับหนึ่งสามสามศูนย์ครับ
ของทางหลักประกันสุขภาพแห่งชาติขณะเดียวกันกลุ่มที่เราลงไปตรวจเชิงรุกแล้วเราพบนะครับหรือท่านมาสถานพยาบาลแล้วตรวจเชิงรุกพบอันนี้ระบบรับไปแน่นอนอยู่แล้วนะครับก็คือว่า
ครับ
จะมีการตรวจ พี ซี อาร์ ซ้ำเมื่อเข้าสู่ระบบสถานพยาบาลนะครับเราจะเห็นข่าวนะครับมีหลายรายที่ว่าพอตรวจเชิงรุกแล้วเนี่ยหรือพอตรวจที่พี่น้องประชาชนซื้อมาตรวจเองแล้วเนี่ยผลเป็นบวกโดยปกติกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่อาจจะไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยนะครับโดยหลักเนี่ยเมื่อท่านแจ้งเข้ามาที่หนึ่งสามสามศูนย์ระบบเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นการดูแลผู้ป่วยที่บ้านก่อนที่เราเรียกว่า
อืม ครับ
Home Isolation นะครับหน่วยบริการที่เดินหน้าอยู่ณขณะนี้นะครับก็จะเข้ามาดูแลที่บ้านไม่ว่าจะเป็นยาเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิเครื่องวัดออกซิเจนชุดตรวจต่างๆเหล่านี้ก็จะเข้ามาชุดต่างๆเหล่านี้จะเข้ามาสนับสนุนรวมถึงมีผู้ติดตามคุณหมอเจ้าหน้าที่พยาบาลโทรติดตามอาการนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงต้นต้องยอมรับว่ามันยัง อาจจะมีปัญหาของระบบอยู่เพราะเป็นเพิ่งจุดจุดเริ่มต้นของการใช้ชุดตรวจแต่ระบบโดยหลักเนี่ยจะเดินไปทิศทางนี้นะครับต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับดังนั้นถ้าท่านตรวจออกมาเป็นผลบวก
อืม ครับ ครับ
ท่านโทรเข้าไปที่เบอร์หนึ่งสามสามศูนย์ในขณะเดียวกันถ้าท่านมีอาการรุนแรงหรืออาการมากแล้วท่านมาตรวจแล้วได้ผลบวกอันนี้ขอให้ท่านโทรเข้าไปที่หนึ่งหกหกเก้าเลยระบบการแพทย์ฉุกเฉินนะครับหรือเข้ารักษาพยาบาลที่จุดรักษาพยาบาลใกล้บ้านหรือแจ้งผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขหรือเครือข่ายคลินิกชุมชนอบอุ่นในต่างจังหวัดเนี่ยปัญหานี้จะน้อยกว่าเพราะว่า
ครับ
ในเรื่องของเครือข่ายที่เราลงเนี่ยระบบ ปฐมภูมิเราลงได้ค่อนข้างดีกว่าแต่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเป็นพื้นที่เขตเมืองที่ระบบมีความซับซ้อนนะครับดังนั้นเนี่ยณขณะนี้เนี่ยระบบในกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่เลยนะครับ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในภาคเอกชน นะครับทางกระทรวงสาธารณสุขทางสปสช.ได้กระจายชุดตรวจรวมถึงกระจายเรื่องทีมดังกล่าวเนี่ยและให้ทางคลินิกชุมชนอบอุ่นได้ลงพื้นที่นะครับได้ลงพื้นที่เข้าไปดูดูแลพี่น้องประชาชนครับ
ครับ
นะครับคาดว่าจะสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้จะเริ่มดีขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าชุดตรวจเนี่ยเราเพิ่งนำมาใช้ได้ไม่กี่วัน
ครับ
นะครับแต่โดยหลักการก็จะเป็นที่หมอเรียนพี่น้องประชาชนครับ
ครับ คุณหมอผมผมทวนแบบนี้นะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ชุดตรวจ เอ ที เค เราอาจจะซื้อมาเองจากร้านขายยา
ครับ
ถ้าตรวจแล้วเป็นบวกปุ๊บ ผมโทรไป หนึ่งสามสามศูนย์ เลย ผมไม่ต้องไปสวอปที่ไหนมายืนยันนะฮะ
ครับ ไม่ต้องครับต้องเรียนว่าไม่ต้องนะครับเพราะว่าท่านจะก็เป็นกลุ่มที่หมอเรียนตอนต้นนะครับเป็นกลุ่มที่อาการน้อยหรือแทบไม่มีอาการ
ครับ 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 อืม
ทั้งหมดเนี่ยก็จะเข้าสู่ระบบระบบการดูแลนะครับเข้าสู่ทะเบียนการดูแลซึ่งสมมุติถ้าท่านอยู่ในพื้นที่ไหนอย่างคุณเบิร์ตอาจจะอยู่เขตบางขุนเทียน
ครับ
นะครับก็จะมีหน่วยบริการอย่างเช่นศูนย์บริการสาธารณสุขหรือคลินิกชุมชนอบอุ่นในพื้นนั้นอ่าในพื้นที่นั้นครับเข้ามาดูแลเข้ามาดูแลนะครับแต่ถ้าเกิดขอโทษนะครับอย่างเช่นพี่น้องประชาชนตอนนั้นมีอาการมากพอสวอปแล้วอันนี้คือเข้าสู่ระบบรักษาเลย
อ่ามีคนมาส่งยาให้ส่งข้าวให้แบบนั้นใช่ไหมฮะ ครับ ครับ อืม อืมครับ
นะครับซึ่งต้องเรียนว่าณขณะนี้เนี่ยด้วยข้อจำกัดเรื่องเตียงนะครับและเรายังผ่อนคลายระบบออกมาเป็นระบบการดูแลที่บ้านหรือดูแลในชุมชนเนี่ย
ครับ
ยังทำได้ไม่ครบไม่ไม่ดีไม่ดีนะฮะหมายถึงว่าณขณะนี้มันยังไม่ดีเต็มที่นะครับแต่โดยระบบเราวางไว้แบบนี้ถ้าเดินหน้าไปทิศทางข้างหน้าเนี่ยทิศทางการดำเนินการก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าขณะนี้ต้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่คนเนี่ยก็คือมาเข้มอยู่กับตรงผู้ป่วยหนักนะครับและขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยจำนวนหนึ่งที่เราสามารถขยับขยายนะครับให้เกิดการดูแลที่บ้านหรือดูแลในชุมชนได้ครับ
อืม ครับ
ตรงนั้นก็จะทำให้เปิดช่องว่างมากขึ้นครับ
ครับ เออเห็นว่าเดี๋ยวสักประมาณสิงหาคมเดี๋ยวเขาจะมีชุดที่สปสช.เขาซื้อมาแล้วอาจจะแจกใช่ไหมฮะคุณหมอฮะ ต่อไปก็อาจจะได้ตรวจกันทั่วหน้ามากขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับคือเราเน้นจริงๆเราเน้นเรื่องลงเชิงรุกนะครับและทางหน่วยบริการปฐมภูมิที่บอกว่าเป็นศูนย์บริการสาธารณสุขคลินิกชุมชนอบอุ่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพกลุ่มเหล่านี้จะต้องเดินหน้าเข้าไปเพื่อดูแลในชุมชนนะครับชุดตรวจดังกล่าวเนี่ยต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับไม่มีความจำเป็นอย่างเช่นหมอลงชุมชนเนี่ยมีคนอยู่สองร้อยคนพี่น้องประชาชนอยู่สองร้อยไม่ใช่ว่าเราจะต้องตรวจทั้งสองร้อยคนนะครับ
ครับ ครับ
คนที่ควรตรวจจริงๆก็คือผู้ที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดบางบ้านเนี่ยมีผู้ป่วยอยู่รอบๆบ้านพี่น้องพี่น้องกันหรือญาติหรือคุณพ่อคุณแม่สี่คนห้าคนเนี่ยอันนี้ต้องตรวจหมดแต่ขณะเดียวกันอีกบ้านหนึ่งไม่มีประวัติไม่มีอะไรเลยนะครับและไม่มีอาการด้วยอันนี้ไม่จำเป็นต้องตรวจนะครับคือเราไม่ได้ลงไปตรวจแบบกวาดกวาดลุยตรวจไม่ใช่อย่างนั้นนะครับต้องขออนุญาตอธิบายเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันของประโยชน์ชุดตรวจเพราะว่าถ้าเราไปตรวจในกลุ่มที่ไม่มีความจำเป็นหรือไม่ใช่กลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงโอกาสนะครับชุดตรวจเหล่านี้มันมีเรื่องของผลบวกปลอม
ครับ อืมครับ
ผลลบปลอมด้วยนะครับดังนั้นความถูกต้องจะมากขึ้นนะครับมากขึ้นและดีที่สุดเนี่ย ก็คือกรณีเราตรวจในกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มที่มีอาการนะครับ
ครับครับคุณหมอครับขอคำถามสุดท้ายครับถ้าสมมติวันหนึ่งเนี่ยชุดตรวจมีสมมติมีแจกเยอะแล้วแหละแล้วปรากฏว่าตรวจแล้วคนเจอเป็นบวกเยอะๆเราจะไม่โดนทิ้งใช่ไหมฮะว่าวันหนึ่งที่แบบโอ๊ยมันเยอะเต็มไปหมดแล้วหมอดูแลไม่ไหวเนี่ยฮะ
ครับ ไม่ครับ คือเรา ออกแบบชุดตรวจนี้มาเนี่ยครับ
ครับ
ก็เพื่อการเข้าดูแลพี่น้องประชาชนชุดตรวจจะมีประโยชน์อย่างเช่นว่าหนึ่งเนี่ยครับบ่งบอกสถานะตัวเองว่าเราเป็นยังไง
ครับ
ซึ่งต้องเรียนว่าคนติดเชื้อส่วนใหญ่คือไม่มีอาการหรืออาการน้อยนะครับแต่เขาต้องป้องกันไม่ให้ไปแพร่คนอื่นและดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองชุดที่สองกลุ่มที่สองที่มีประโยชน์มากคือผู้ป่วยที่มีอาการบางทีอาจจะมีอาการคล้ายไข้หวัดอาจจะมีอาการไอหอบนะครับซึ่งไม่ใช่ว่าทุกรายจะต้องเป็นโควิดทั้งหมด แต่ถ้าเกิดเราออกแบบชุดตรวจนี้มาตรวจเนี่ยมันสามารถคัดกรองเบื้องต้นเพื่อพาผู้ป่วยเข้าสู่การรักษาได้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากนะฮะก็ยืนยันว่ากระบวนการนี้จะช่วยเราได้แล้วรับรองว่าคุณหมอไม่ทิ้งเรานะฮะ
ครับ ครับแล้วก็ขอพี่น้องประชาชนนะครับเราทุกคนทุกภาคส่วนเลยมีความสำคัญที่จะร่วมกันเดินหน้าผ่าฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ ครับคุณผู้ชมครับคุณหมอรุ่งเรืองกิจผาติที่ปรึกษาระดับกระทรวงและโฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะฮะคุณหมอ แบบที่คุณหมอว่าไว้เลยฮะว่าไอ้ตัวเลขแบบที่เราเห็นเนี่ยมันจะอยู่ไปอีกสักพักหนึ่งฮะ แล้วก็ต้องพยายามว่าจะกดมันได้หรือเปล่าถ้ากดมันลงไม่ได้มันจะทะยานไป สองหมื่น สามหมื่น แต่ถ้าสามารถคุมได้มันจะค่อยๆลดลงมาขณะที่ชุดตรวจจะเป็นตัวแปรสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือแยกคนที่ติดเชื้อออกมาให้เร็วที่สุดแต่อย่างที่ผมถามคุณหมอนั่นแหละฮะว่าวันหนึ่งที่ตรวจเจอเยอะๆแล้วเนี่ย ตกลงแล้วเขาจะทิ้งเราหรือเปล่าว่าเอาเป็นบวกก็ไปดูแลตัวเอง คุณหมอยืนยันว่าช่วงนี้นะฮะเฉพาะช่วงนี้ระบบมันอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่รับปากว่าต่อไปเข้าที่เข้าทางและจะดูแลได้ทั้งหมดนะครับนี่คือสถานการณ์โควิดบ้านเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมฮะเอาละฮะโควิดก็ยังต้องสู้กันต่อไปแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมีอีกอย่างที่เราอาจจะเป็นเรื่องผ่อนคลายได้สักเล็กน้อยสำหรับบางท่านก็คือติดตามได้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์นะครับเริ่มต้นไปแล้วแล้วก็เห็นว่านักกีฬาไทยเราอาจจะได้ลุ้นตั้งแต่วันแรกๆของการแข่งขันด้วยนะครับเชิญครับคุณเอ็มครับ
ต้องส่งแรงใจเชียร์นะครับวันพรุ่งนี้นักกีฬาไทยลงแข่งขันกันหลายกีฬานะครับและมีโอกาสนะครับที่จะคว้าเหรียญรางวัลมาฝากแฟนชาวไทยด้วยนะครับ นี่เป็นครั้งที่ สิบหก แล้วนะครับที่ไทยเข้าร่วมโอลิมปิกเกมนะครับคว้ามาได้ เก้า เหรียญทองครับซึ่งครั้งนี้มีการประเมินนะครับว่ามี ห้า ชนิดกีฬาที่ไทยมีโอกาสจะคว้าเหรียญรางวัลนะครับ สำหรับทัพนักกีฬาไทยในครั้งนี้นะครับได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คนจาก สิบห้า สมาคมนะครับ สิบหก ชนิดกีฬามีทั้งกรีฑาแบดมินตันมวยสากลเรือพายซึ่งประกอบด้วยเรือแคนูคายักกับเรือกันเชียงครับจักรยานขี่ม้ากอล์ฟยูโดเรือใบวินเซิร์ฟยิงปืนยิงเป้าบินว่ายน้ำเทเบิลเทนนิสและเทควันโดนะครับจากการประเมินของทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับเชื่อว่า นักกีฬาไทยมีโอกาสคว้าอย่างน้อยหนึ่งเหรียญทองจากห้าชนิดกีฬานะครับเพราะว่ามีนักกีฬาระดับโลกที่การันตีความสามารถเริ่มจากเทควันโดก่อนเลยนะครับน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนะครับนักกีฬาเทควันโดรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงซึ่งกวาดมาแล้วทุกแชมป์นะครับขาดเพียงแค่เหรียญทองโอลิมปิกเกมส์เท่านั้นเธอเป็นคนเดียวของนักกีฬาไทยนะครับที่คว้าเหรียญทองแดงจากโอลิมปิกเกมส์ สองพันสิบหก ที่บราซิลมาด้วยครับ อีกกีฬาหนึ่งคือมวยสากลนะครับจับตาที่เจ้าสดฉัตรชัยเดชาบุตรดีตั้งความหวังว่าจะสั่งลาโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่สามในชีวิตวัย สามสิบหก ปีนะครับด้วยการคว้าเหรียญรางวัลมาให้ได้นะครับ ยังมีกีฬายิงเป้าบินนะครับที่มีน้องนีสุธิยาจิวเฉลิมมิตรที่ผ่านโอลิมปิกเกมส์มาแล้วสามครั้งครับก็ตั้งเป้าว่าจะคว้าเหรียญรางวัลให้ได้สักครั้งในชีวิตเช่นกัน นอกจากนี้ครับแบดมินตันถือว่าได้ลุ้นในหลายประเภทนะครับโดยเฉพาะคู่ผสมอย่างบาสเดชาพลภูวรนุเคราะห์และปอป้อทรัพย์สิริแต้รัตนชัยนะครับถูกจัดให้เป็นมือวางอันดับสามของรายการนะครับรวมถึงมือหนึ่งของไทยในประเภทหญิงเดี่ยวอย่างน้องเมย์รัชนกอินทนนท์เองก็พร้อมอยู่เหมือนกันนะครับ และยังมีกอล์ฟนะครับโอลิมปิกเกมครั้งนี้มีสองโปรสาวชาวไทยซึ่งเป็นดีกรีแชมป์เมเจอร์ลงแข่งขันทั้งโปรเมเอริยาจุฑานุกาลนะครับอดีตมือหนึ่งของโลกปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกนะครับจะลงแข่งเป็นครั้งที่สองนะครับยังมีโปรเหมียวนะครับประพังกรทวัฒนกิจมือ สิบสอง ของโลกอีกคนหนึ่งที่พร้อมลงแข่งขันด้วยนะครับแต่ถ้าพูดถึงความหวังเหรียญทองที่น่าจะเป็นไปได้ที่สุดนั้นอยู่ที่กีฬาเทควันโดนะครับโดยเฉพาะน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนะครับซึ่งวันนี้ครับมีการชั่งน้ำหนักนะครับชั่งน้ำหนักทั้งสองคนเลยนะครับทั้งน้องเทนนิสและจูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารีในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายนะครับก็ผ่านการชั่งเป็นที่เรียบร้อยซึ่งพานิพักษ์นะครับจะลงแข่งขันวันเสาร์นี้ เริ่มตั้งแต่รอบ สิบหก คนนะครับเวลาประมาณสัก เก้านาฬิกาสามสิบแปดนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับจะรอพบผู้ชนะในรอบคัดเลือกนะครับระหว่างอภิชักแซมเบิร์กอันดับ สิบหก ของโลกจากอิสราเอลหรือว่าวิกตอเรียสตัมแบกนะครับอันดับ สิบเจ็ด จากปอร์โตริโก ซึ่งถ้าเกิดว่าผ่านเข้าสู่รอบ แปด คนสุดท้ายนะครับจะไปเจอผู้ชนะระหว่างเจินทิคิมตุงอันดับ แปด จากเวียดนามหรือว่าอีเวตยางอันดับ เก้า จากแคนาดานะครับรอบ แปด คนเนี่ยแข่งเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับและถ้าเกิดว่าผ่านไปสู่เข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับมีโอกาสจะเจอกับทางซิมจายองแชมป์โลกสองสมัยในรุ่น สี่สิบหก กิโลกรัมหญิงนะครับจากเกาหลีใต้ ซึ่งสื่อต่างประเทศเนี่ยยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าเหรียญทองในรุ่นนี้นะครับรอบรองแข่งเวลาประมาณบ่ายสองตามเวลาประเทศไทยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผ่านไปได้อีกในรอบชิงนะครับมีโอกาสจะเจอกับทางหวูจิงหยูนะครับอดีตเหรียญทองโอลิมปิกสองสมัยจากจีนรอบชิงแข่งเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับส่วนจอมเตะของไทยอีกคนหนึ่งนะครับที่จะลงสนามและมีลุ้นเซอร์ไพรส์เช่นกันก็คือจูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารีในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายนะครับแข่งรอบแรกรอบ สิบหก คนสุดท้ายนะครับเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีตามเวลาประเทศไทยจากนั้นนะครับรอบ แปด คนจะแข่งเวลาเที่ยง สิบห้านะครับถ้าเกิดว่าผ่านไปได้รอบรองบ่าย สองสิบห้านะครับและรอบชิงเวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีด้วยกันนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับนักกีฬาไทยแข่งกันหลายคนนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจนะครับที่น่าติดตามเชียร์และมีโอกาสลุ้นเหรียญอย่างที่เรียนไปนะครับเทควันโดสองคนคือพนิพักษ์วงพัฒนกิจนะครับกับทางรามณรงค์เสวกวิหารียังมีมวยสากลสมัครเล่นชายห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับฉัตรชัยเดชาบุตรดีจะเจอกับทางปีเตอร์แมคเกรลจากสหราชอาณาจักรนะครับรอบสามสิบสองคนสุดท้ายเวลา สี่โมงสามนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับเป็น สี่โมงเย็นนะครับมีแบดมินตันคู่ผสมนะครับเดชาพลพัวรนุเคราะห์กับทางซับซิดีต้ารัตนชัยเจอกับคู่ของโจชูเฮอร์เบิร์ตยูกับทางโจเซเฟนวูจากแคนาดานะครับในรอบแบ่งกลุ่มก่อนนะครับเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีด้วยกันนะครับ ติดตามชมติดตามเชียร์นะครับพรุ่งนี้อาจจะมีเหรียญทองมาฝากแฟนกีฬาชาวไทยก็ได้ครับพี่เบิร์ดครับ
ขอบคุณมากครับคุณเอ็มครับก็เทควันโดเป็นกีฬาค่อนข้างจะพิเศษซะหน่อยนะฮะเพราะว่าแข่งวันเดียวจบ
ครับ รวดเดียวจบครับ
ครับตั้งแต่เช้าแล้วก็ลุ้นไปจนถึงค่ำนะครับถ้าโชคดีสักประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งกับหนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีเราจะได้ติดตามทั้ง
อืม
น้องพานิพักษ์แล้วก็น้องรามณรงค์นะฮะชิงเหรียญทองทั้งคู่นะครับติดตามกันนะครับขอบคุณมากครับคุณเอ็มครับ
ครับ
ครับก็สำหรับนักกีฬาไทยวันพรุ่งนี้ประเภทแรกที่จะแข่งขัน เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาในบ้านเราก็คือแบดมินตันหญิงเดี่ยวบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์นะฮะแล้วก็ติดตามกันไปรายการสุดท้ายถ้าเราได้เข้าชิงเทควันโดจะเริ่มแข่งขันสักประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีติดตามให้กำลังใจนักกีฬาไทยกันนะครับนี่คือคุยให้จบข่าวในค่ำคืนวันนี้ครับพบกันใหม่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยี่สิบสามนาฬิกาโดยประมาณสวัสดีครับ